<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ฝากในเรื่องของผลงานนิดนึงค่ะนะคะ เดี๋ยวก่อนเราจะมีเล่นเกมด้วยนะคะ อยู่กับเรานะคะ แล้วก็
ได้เลย
ตอนนี้นอกจากผลงานโฆษณาของ Essence นะคะ ยังมีผลงานอะไรให้เราติดตามบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพลงนะคะที่เพิ่งร้องจบไปค่ะ เพลงแนะ
อะ เอาเรื่องทริปหน่อย ล่าสุดเพิ่งกลับมาเนาะ
อ๋อทริป
ทริปอังกฤษ เป็นยังไงบ้างคุณ
สนุกดีค่ะ ดูเป็นทริปที่มีปัญหาเยอะดีแบบ
เออ
ครบทุกอย่างเลยแบบ เก้าอี้พังบ้างเอ่อกระเป๋าเรา
อา โทรศัพท์ เออ
ไม่มาส่งบ้าง ไม่มีเสื้อผ้าใส่
เออ อุ๊ย เหรอ ทั้งคู่เลยเหรอ?
หนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็ก่อนจะกลับทริปพี่เล็กโดนล้วงกระเป๋า
ล้วงมือถือไปอีก
เออใช่โดนล้วงมือถือ
อืม ก็คือว่าเป็นทริปค่อนข้างสู้ชีวิตทรหดเหมือนกันเนาะ
ก็ดูได้เรียนรู้เยอะดีว่าแบบถ้าของหายเราต้องไป
เออ
Lost and Found ตรงไหน ถ้าโทรศัพท์หายเราต้องไปแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม
ได้รู้อะไรเยอะ ที่ไหนอะ
หายที่อังกฤษค่ะ ที่ Covent Garden
อ๋อ อังกฤษก็เลย
ตรงโซนนั้น
คือจริง ๆ ทางโซนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโจร อะไรเงี้ย มันเยอะอยู่แล้ว คือ คือพวกเราไปคือด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วไหมลูก หรือว่ายังไง?
ระมัดระวังอยู่แล้วค่ะ
เออ
พี่เล็กคือระมัดระวังที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีละเอียดยิบย่อยแหละก็ให้นางหรือว่ารอรอฟังนางหรือว่านางพูดไปแล้ว
อืม อืม เออ แล้ว แล้วเครียดไหมอะ เพราะมันเจอปัญหาเยอะเหลือเกินอะทริปเนี้ย
เครียดหนูว่าสงสารสงสารเขาที่แบบเห็นหน้ารู้เลยว่าแบบ
อืม เออ
จ่อยเลยเหรอ
ตาแบบตาลอยอ่ะตัวลอยตัวเบาเดินแบบทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็สติดีมากๆที่แบบต้องทำอะไรก่อนอายัดก่อนเอ่อหาไฟล์
เออ เหม่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ? อืม
my iPhone เลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม แล้วเจอไหม Find Find My iPhone?
เห็นค่ะยังอยู่ในอยู่ในยังยังอยู่ในอังกฤษแต่ว่าตำรวจบอกว่าออกนอกอังกฤษไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยโอเคแต่อืมก็
ตัดปัญหาเนาะ
เป็นเป็นเรื่องของตำรวจไป
ตอนนี้ความตอนนี้ความหวังเป็นศูนย์หรือว่ายังไง
เออๆ
มันยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องที่นู่นเด็กๆทุกคนที่แบบว่าเรียนที่นู่นเนี่ยเขาก็จะบอกทุกคนว่า
อืม โดนกันตลอด
ของหายยังไงก็ไม่ได้คืนถ้าที่อังกฤษ
อืมๆเออ
มีแบบว่ามีแอบกังวลอะไรไหมพี่เล็ก
มีข้อมูลนะ
เออเขามีแอบกังวลไหม
โอเค
มีงงมีงานในมือถือ
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกังวลว่า iCloud หรือว่าโทรศัพท์เขาจะแบบหาอะไรมาข้อมูลไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อย่าง แต่ว่าเรื่อง hack เรื่องอะไร คือเขาก็สามารถแบบอายัดอะไรหมดแล้วเนาะ ทุกช่องทาง
อายัดหมดแล้วค่ะ เพราะว่าได้ซ้อมอายัดบัตรแรกไปแล้วเพราะบัตรแรกทำหักไปแล้ว
เออ อา
ก็เลยแบบเออนั่นแหละค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ คือทริปนี้มันมีรอบซ้อม รอบจริง
ซ้อมจริงมีหมดเลยมีให้แบบได้ระลึกตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตลอดว่าพอแล้วเนาะแบบเออพอแล้ว
โอ้ครบสูตร หมายความว่าพอแล้วไม่ไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ไม่พอ พอแล้วเอ่อปัญหาพอแล้วอย่างเงี้ยอย่าพอแล้วไม่เอามาแล้วอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
อ่ะแล้วทริป
เออ
เออ
อาทิตย์นี้ได้ความสนุกความหวานความน่ารักอะไรบ้างไหมลูก
มันก็ได้เห็นได้เห็นแหละค่ะว่าพอถึงในสถานการณ์ที่มันแบบ
อืม
มีปัญหาเหรอ
มีปัญหาอะจะแก้ไขปัญหากันยังไงมีใครแบบโลกประมาณไหนบ้างมีใคร panic ขนาดไหนบ้าง
อา ใคร ใครใคร panic สุด?
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงเออ
ก็
ใครสติดีกว่ากัน
อืม
เอาคนก็เออ
จริงๆอ่ะทุกคนสติดีหมดเลยอ่ะ
อา
อาจจะเป็นเราที่แบบสติไม่ค่อยดีอยู่คนเดียว
เออ
แต่เราไม่แสดงอาการเหรอ?
เราแสดงอาการคือไม่อยากเอาเครียดแหละเล่นตลก
อ
อ่
จนตำรวจไม่
า
า
เชื่อว่าของหาย
อานั่นไง
นั่นไง
ติดเล่นไปอีก
เออ
ยืนหัวเราะกันอยู่ห้าคนอยู่ในโรงพักอย่างเงี้ยแบบเพราะเรารู้สึกว่าเออเขาเครียดกันแล้วเราก็ไปเล่นตลกไป
เออ เออ แล้วเราเคยคิดไหม อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตำรวจไม่อยากตามก็ได้
ไม่ทุกคนไม่มีเคสไหนใครตาม
แจ้งความเท็จ
เออ
อ๋
เลยเออเรา
อา ๆ
อ
เราเคยของหายมาเหมือนกันก็ไม่ได้โดนตามก็ไม่ได้คืน
เออโซนนั้นไม่ได้คืนหรอก
อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งกระเป๋าเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
กระเป๋าเราอะ
กระเป๋าเราที่มันหายไปก็ไม่ได้เหมือนกัน
กระเป๋าเราอ่ะสามวันถึงได้ของคืนเพราะว่าต้องส่งกลับมาแล้วก็ใส่ของแม่ไปก่อน
เอออ๋อ อ่า
อ๋อ
หลวมๆไป
มีมียืมเสื้อพี่เล็กใส่ไหมคะ
เออ
ไม่ยืมค่ะเพราะว่าเราช็อป
เออ
อา
ขอแม่เลยซื้อใหม่เท่านั้นแม
ซื้อใหม่
นี่
มัน่ของหายแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะเราแต่เราต้องมีรูปลงสวยๆนะ
อ
เอ
อะไรเงี้ย
า
อก็ซื้อเลย
เข้าร้านเลยค่ะ
นี
เออ
่ คือโกยเลย
อยาก
เออ
โกยเลยทุกช็อป
ซื้อมาเข้าเข้าสามช็อป
อา
สามถุง
โอ้โฮ
เออ
แต่ก็ยังละชุดอย่างละชุดเพราะว่าเราหนาวเราเป็นขี้หนาวแต่มันเป็นชุด
เออ
summer อะไรเงี้ยมันก็แบบ
อา ๆ
ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
อา
แล้วแล้วแล้วทริปนี้คุณแม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
อะไรนะคะ
ทริปนี้ได้แม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
เห็นอะไร
เห็น
โอ้โห
ไหลเห็น
แปลก
เออ นิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นนิสัยเห็นเออ
ๆก็เห็นแหละเขาก็ได้เห็นว่าเป็นคนเออค่อนข้างมีสติน
เออ
อืม
ะ
เขาให้ผ่านไหม?
เมื่อเทียบเมื่อเทียบ เออ
ฮะ
เมื่อเทียบกับเราใช่ไหมคุณแม่เลยที่เห็นความแตกต่าง
เมื่อเทียบกับเราเขามีสติกว่าเราเยอะอืม
เออ
แม่ว่าไง แม่โอเคเลย
แม่ก็ไม่ว่าไงแม่ก็ว่าเอ้าตายห่าแล้วของหาย
เออ โอ้โฮ
มันแบบมันณ moment นั้นน่ะมันคือแบบตกใจด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ก็ได้แต่สงสารนะเพราะเราก็แบบทำอะไรไม่ได้มากกว่าที่แบบไปโรงพักเถอะอะไรเงี้ย
เออ ๆ เออ เออ อา แม่ก็เอ็นดูเนาะ
แม่ก็เอ็นเออ
แม่ก็เอ็นดูว่าแบบเป็นคนที่ระวังตัวที่สุดในทริปแล้วบอกทุกคนว่าเธอระวังกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าสินี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าโดเออ อา
แต่ตัวเองโดนเองนะ
หายคนแรก
เออ
น่าสงสารอยู่
จริงสงสารมาก
อืม
อืม
ก็กลับมายมไหม สำหรับพวกเรา
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เพราะเจอหลายอย่างเหลือเกิน
มัน
หนึ่งทริปหลายล้านเหตุการณ์
มันหนูว่ามันเกินยมอ่ะเหมือนแบบมันมันได้ทำใจอยู่ในทริปนั้นจนพอกลับ
เออ
เออ
มาไทยแล้วเรารู้สึกว่า
เออ
เย่กลับไทยแล้วอย่างเงี้ย
โอเค
เออ ๆ กลับบ้านเกิดเมืองนอน
โอ้กลับบ้านเกิดกลับเถอะมันจะมีไม่มีเอาแล้วพอแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
ขากลับเราก็ยังมีที่แบบที่เก้าอี้เราทีวีพังอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมันจะเอาทุกอันเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเก็บคิดว่ากลับไทยมาขอทำบุญ
โอ้โฮ เออเก็บทุกเม็ด
อ่
เออล้างห
หมดหา
า
น่อย
ทริปทำบุญเถอะไม่ต้องเที่ยวแล้ว
โอเคคิดว่าเออ
เออแสดงว่า ไม่ ไม่รู้จะโทษอะไรแล้ว โทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริง
อืม
เออ
อยู่นู่นก็ไหว้พระแต่ว่าน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ อา ไม่ถึงอีก
ก็เลยแบบไม่ถึง
ก็ไม่ทันได้เปิด Translate ไม่มีล่ามแปลอีก
เออ
ก็แบบได้แต่ please please thank you อย่างเงี้ยเออท่านก็ไม่เข้าใจ
อา ท่านก็ไม่เข้าใจไง
เข้ามา
อีก
เออ องค์เทพสามตาเลยไม่โดนใจเลย
เออ
ใช่ปั๊บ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 
คิดว่าคิดว่า
<laughs>
เอาแผนทริปไหนทริปไหนไปเมื่อไหร่ลูก
เออ
ยังหรอกค่ะยังอีกสักพักแหละเพราะยังไม่ว่างยัง
พักก่อน
เออ
ไม่มีเวลาได้ jet lag เลยตอนเนี้ย
โอเค
อา
ทำงานสุด
แต่
ไม่อืม
แต่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม
ๆเข็ดแล้วแหละอังกฤษอ่ะหาประเทศอื่นดีกว่าเออ
ไปประเทศอื่นดีกว่าที่ปลอดภัยหน่อย
เออ
ใช่แบบฮ่องกงฮ่องกงไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ๆ ๆ
เอ
ไปที่ง่าย ๆ บ้างเนาะ
ไม่ไม่ไม่ไปแบบคือชนบทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อชนบทอะไม่มีปัญหาเลยพี่
เออ
ในเมืองอะสุดๆ
น่ากลัวสุดอืม
อ๋อ
อืม
อืม
คนมันเยอะเนาะ
ชนบทเราก็แบบเฮ้ยล็อกหน้าต่างไว้นั้นไม่มีอะไรมีแต่แกะมีแต่กระต่ายมันคงเข้าบ้านเราหรอกอะไรเงี้ยเออ
เออ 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 <chuckles> อ่ะก็พักไปก่อนเนาะยาวๆมีเวลาค่อยไปเที่ยวใกล้ๆเอา
ใช่พักยาว ตอนแรกว่าจะไปชุบตัวอยู่อังกฤษกลับมาผิวขาวแน่นอน
เออสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่าเป็นไง
ดำเลยอะแบบ
คือ
ทำไมแดดแรงเหรอ
ไหม้ เลยอะแดดมันอยู่กรุงเทพ
เอาเหรอเอาแล้วเธอไม่ทากันดงกันแดด
ทาก็ไม่ช่วยค่ะ
เหรอ
ต้อง เอส พี เอส ร้อยอย่างเงี้ยถึงจะอยู่
อ๋อหรือว่าต้องรอครีมกันแดดเข้าก่อน
ถ้ามีก็ดีนะคะ
เออ
ได้อยู่นะ
แต่แบบมันร้อนมากอะไม่มีอะไรมาสู้ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ เออเตรียมแล้วเขาไม่ดูแลเราเหรอพี่เล็กไม่กางร่มเอาเสื้อคลุมแบบ feel แบบ
ไม่มีเวลาหรอก
Full House
ลำพังโทรศัพท์เขาหายเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อให้เขาประคองชีวิตตัวเองก่อน
อืมให้เขาดูแลตัวเองดีกว่าแต่เขาก็ดูแลเราเต็มที่แหละค่ะเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เราเป็นสายลุยอยู่แล้วอะเนาะ
ลุยสุดๆแทบจะไปตีฝรั่ง
เออ
โอเคทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
มันก็แบบนั่นแหละของหงของหายอะไรแล้วก็แบบทำไมอะไรยังไงอีไหน
เออ เออ เออ
คนไหนมันทำไมอะมันไม่ยังไงอะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็สายบูอยู่แล้วเนาะ
เออ แต่ไม่เจอตัวถ้าเจอก็จะ
อืมจัดการเนาะ
เออ
เออเออ
นี่ ดีดอะไรเมื่อกี้
องค์เทพสามตามาเลย
ตามมาโดนใจ เออก็ขององค์ท่าน
ใช
อันเป็นอะไรอีกฮะไม่มีแล้วอ่ะหมดหมดหมด
่